ยกให้บาป
เณรเณรเณรฉันเต็มที่เลยนะ ตอนค่ำจะได้ไม่ต้องไปหาฉัน ตอนค่ำจะได้ไม่ต้องหิว
ไปยัง ไปยัง ไป
ฉันเลยเต็มที่เลย
ไง เน้นด้วยกัน
ขยับไปใกล้ๆเณร
โอ้ยมีโครงไก่ด้วย
เออ
นี่กินเสิร์ช
น้ำพริกอ่ะเอาน้ำพริกกับผักมาให้หัดกินนะเนี่ย
ทานเยอะๆนะกว่าจะได้ฉันเนี่ยเที่ยง เหนื่อย เมื่อคืนหิวข้าวไหม
โอ้หิวบอก
มา
หิวมากแล้วก็บอกนอนไม่หลับเขาบอกผีหลอก
ต้องมานอนอยู่กับหลวงตาวิ่งไปต้องคืนเลย กว่าที่ควรเขา
ใส่เอายังเสร็จนะโอ้ อากออากาวเราบุเหยียบเปาะนะ แม่ไปนอนบ้านได้ไหม
เด็กติดแถวนี้นะรถรันคาโกตรงอยู่ รถ
เย็บตั้งสาม
โอ้ดูเณรหน้าเหมือนกันเลยแฝด แฝดไหนจำไม่ได้แล้วไหนพัดไหนภูมิ
มันมีไอ้ดำๆข้างๆหูเห็นไหม
ไหน
ถ้าพัดเอดูเอาเองเด้อ
อ๋อนี่พัดมีดำๆตรงหูเอ้ยมีขี้แมงวัน
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิ
อ๋อภูมิมีขี้แมงวันภูมิมีขี้แมงวัน
โอ้ยพัดเหรอ
พัดก็มี แต่ว่าอยู่ฝั่งข้างซ้าย
ภูมิอยู่ข้างขวา
เออ
อันนี้พัดอันนี้ภูมิแต่ถ้าเป็นไอ้ภูมิมันจะจำได้จากตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันมี
เออเนาะ สัมภาษณ์เณรงาน เณรได้ดูข่าวไหม
ดู
เคยดูข่าวไหม
ดู
ไอ้ที่เขาไปชุมนุมไล่รัฐบาลอ่ะ
ดู
ดูไหม โอ้ดูเลยอ่ะ
ดูทุกวันเลย
ดีไหมดีไหมเขาไปชุมนุมดีไหม
ดี
ทำไมอ่ะทำไมถึงว่าดีอ่ะ
อันนี้ภูมิอันนี้พัดเอามา
ฮะ เขาสนุก
จะว่าไหม
โอ้
ไม่น้ำ1 ถึง 3เหรอ
โอ้ถอยถอยอีกถอยอีกถอยอีกใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไปเออ
พัด
เออนี่โตขึ้นเณรจะเป็นอะไรโตขึ้นเณรอยากเป็นอะไรโตขึ้น
จะเป็นพระไปอยู่
เป็นพระ ตอนนี้เป็นอะไรอยู่
หัวสบง
ตอนนี้เป็นเณร
หัวสบง
เอออ่ะแล้วนี่โตขึ้นจะเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไร
สบง
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อย่าพึ่งสบงรูด
อุ้ยปล่อยมันเถอะ
เป็นหนี
เป็นอะไรโตขึ้นเป็นอะไร
เป็นพระเป็นเณรหน่อยจะเป็นอะไร
ก็นี่เป็นเณรอยู่ไง
เออก็เป็นพระดี
เป็นเจ้าวาดที่จะเป็นเจ้าวาด
เออ
เออดีหนูจะเป็นกระเทย
หืมเป็นอะไรนะ
เป็นกระเทย
หนูจะเป็นกระเทย
โอ้ยตลกจังจะเลยได้ พอแล้ว
อันนี้แหละอันนี้แหละ
ไก่ตีกันบนสูงดูอ่ะ
โอ้ ใส่ให้วันละกี่รอบแล้วไม่รู้นี่รู้
อยู่บนเชิงนี่มัน
เณร วิ่งทั้งวันเลยเณร
เราซีมแพ้กินนี่
วิ่งทั้งวันก็ใส่ทั้งวันน่ะ ตาก็เดินตามใส่ให้อยู่นี่
ตั้งไว้ ตั้งไว้
ลองกินข้าวนี่ของใครอ่ะ ข้าวกินได้